ในวันที่ฟ้าไม่มีดวงดาว มีเพียงความเหน็บหนาวเฝ้าเป็นพยานโดดเดี่ยวอ้างว้างเดินอยู่กลางทะเล
อ่ะสวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับมี Twin Reverb ของ Fender นะครับมาส่งซ่อมนะครับก็เป็นรุ่นยอดฮิตเนาะใช้กัน ทั่วบ้านทั่วเมืองโอเค คือจากปัญหาที่แจ้งมาคือมีอาการฮัมนะครับแล้วก็มีเสียงรบกวน นะครับคราวนี้เราจะมาลองดูก่อนว่า มันอาการเป็นยังไงเนาะ จำต้องเสียบกันได้ก็ได้นะอันนี้ผมเปิด power ค้างไว้แล้วนะอุ่นหลอดไปแล้วเดี๋ยวผมลองเปิด standby เนาะ ปึ๊บอ่าเจออาการอย่างนี้นะครับเสียงฮัมแบบนี้ ดูข้างหลังกันโอ้ไฟสีฟ้าขึ้นหลอดขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้คือเราต้องรีบปิดเลยครับไม่ควรฝืนใช้ต่อนั่นแปลว่าข้างในมันเกิด over bias แล้วแล้วก็อาจจะมีความผิดปกติทางด้านทางสายไฟของมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง อ่ะคราวนี้เราจะมารื้อกันนะครับก็เมื่อกี้ลองแล้วมันเกิดปัญหาใช่ไหมวิธีรื้อก็คือเราจับมันนอนลงเนาะ จับมันนอนลงคราวนี้มันจะต้องมีการปลดสายออกนะครับจริงๆมันจะมีตัวนี้ปิด อ่ะโอเค มีตัวนี้ปิดอยู่เนาะ ผมดึงออกมาแล้ว นะครับก็จะมีอันนี้เป็นสาย reverb นะครับดึงต่อมาล่างข้างล่างนี้ก็ดึงออกได้เลย ดึงสาย reverb ออกปึ๊บแล้วก็สายลำโพงตรงนี้นะครับ ก็ดึงแจ็คออก เก็บไว้ก่อน อันสุดท้ายก็คือสายไฟ เอ ซี นะครับ อันนี้พอดีผมมีสว่านไฟฟ้านะทำงานสะดวกหน่อยก็ เอาเสร็จปุ๊บก็เอานี่ออก ที่สำคัญคือต้องใส่มันเก็บไว้ที่เดิมนะ ไม่งั้นหายแน่นอนจากที่ทำมาหายทุกตัวครับ โอเค ต่อไป ถอดหลอดออกครับหลอดเนี่ยมันจะมีตัวแกดเจิตตัวนี้นะ ที่เอาไว้ดันหลอดให้มันไม่ไม่เคลื่อนนะครับวิธีเอาถ้าดึงออกเลยเนี่ยโอกาสที่ที่ขั้วมันขั้วตรงเนี้ยมันจะหักสูงนะครับอ่า มีเหล็กที่เอาบีบหลอดตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะกันไม่ให้ไม่ให้หลอดมันขยับ นะครับเพราะงั้นเราต้องวิธีเอาออกคือเอามือเนี่ยง้าง ง้างมันออกนะครับแข็งมากแข็งหน่อยแต่ก็ต้องง้างมันออกแล้วก็ค่อยๆโยก โยกหลอดออกแล้วก็ดึงออกเพื่อความชัวร์ครับไม่งั้นเสี่ยงที่หลอดมันจะกระแทกกับลำโพงนะครับแล้วก็แตกได้นะครับเทสก่อนนะครับว่าหลอดไหนที่มันเสียบ้าง แข็งๆหน่อยก็ระวังมือด้วยนะครับเวลาถอดเพราะว่ามันเหล็กตรงนี้มันคมมาก ต่อไปขันน็อตออก มีสามตัวนะครับมีสามเอ สามตัวแล้วมันยังไม่ออกนะมันจะมี ข้างหน้านะครับแล้วอีกสี่ตัว สี่ตัวนี้เป็นน็อต main นะครับ น็อต main เอาออก แน่นอน โอเค ดึงออกได้เลยครับ อันนี้อันสุดท้ายเนี่ย ถ้าถ้าเราปล่อยปุ๊บมันจะไปทางนู้นนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องเอามือเนี่ยดันไว้หน่อยนึงจริงๆมันก็ไม่หล่นหรอกแต่ว่าดันไว้เพื่อความปลอดภัยดีกว่า โอเค อ่าเนี่ย ถ้าเกิดเราปล่อยไปมันก็จะแงกอย่างนี้พอดีว่ารุ่นนี้มันมีบ่านี่อยู่แล้ว ก็โชคดีไปหน่อยแต่ว่าก็ดันไว้หน่อย อ่ะคราวนี้ วิธีดึงออกจากตัวแอมนะครับ ขอบอกก่อนว่าตั้งหลักดีๆ แม่งหนักมากหนักชิบหาย แล้วก็เราก็ดึงออกมาเลยนะครับค่อยๆดึงเนาะ มันจะติด ติดน็อตติดอะไรเนี่ยครับต้องค่อยดึงระวังมือมันหนักมันหนักมาก ค่อยๆดึงสองด้านให้ออกเท่าๆกันนะครับเนี่ยก็จะออกมาแฟบ โอเค ยกมาวางโอ้โหหนักมากครับ โอเค อ่ะแบบนี้แล้วเก็บครับ โอเค วันอ่าเราหลังจากถอดมาแล้วนะครับแกะแล้ว วิธีเช็คไฟ bias นะครับ นะครับมันก็คือไฟลบ นะครับก็ เอาสีดำสีดำเนาะจิ้มกับกาวไว้จริงๆผมทำเป็นไอ้นี่ไว้ดีกว่าเยอะ คือหนีบหนีบไปเลย เออเนี่ยมันก็จะเป็นกาวให้มัน วัดตรงจุดนี้นะจ๊ะตรง อาร์ สี่สิบห้า เนี่ยตรงเนี้ย อาร์ สี่ สี่ สิบห้า ตรงเนี้ยเป็นที่ไฟออก อ่าจากมิเตอร์มันอ่านได้ลบ สี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ซึ่งตาม Service Manual ของมันแล้วนะครับมันจะต้องได้ลบห้าสิบโวลต์ แต่อันนี้อ่านได้ลบสี่สิบเจ็ดนะครับ วิธีปรับก็คือหมุนตรงนี้ นะ เดี๋ยวผมเอาไขควงแป๊บหนึ่ง ไขควงมาแล้วใช้ไขควงปากแบนเนาะปากแบนแบบนี้เล็กๆแล้วก็เอาอันเนี้ยนะจิ้มไว้แล้วก็วัดดูว่ามันได้กี่โวลต์นะครับแล้วก็ปรับให้มันได้ลบห้าสิบ ครับปรับให้ลบห้าสิบ ตอนนี้หลอด power ยังไม่ได้ใส่นะ อ่าโอเคลบห้าสิบโวลต์พอดีเป๊ะ เกินมานิดนึงไม่เป็นไร ไฟ bias ไฟลบเนี่ยนะครับถ้า ถ้าไฟลบเนี่ยยิ่งเยอะ นั่นแปลว่ากระแส bias มันจะเยอะ ลบยิ่งเยอะหมายความว่า ลบมันจะน้อยลงก็คือเป็นเป็นค่าลบมันก็จะน้อยถ้าเกิดว่ามันอย่างเมื่อกี้เป็น สี่สิบเจ็ดจุดห้า นั่นแปลว่ากระแส bias มันเยอะนะครับ ตัวเลขยิ่งน้อยกระแส bias ยิ่งเยอะ ถ้ากระแสถ้าตัวเลขเยอะกระแส bias จะน้อย นะครับ ซึ่งมันต้องปรับให้สัมพันธ์กับอ่าต้องต้องปรับค้างไว้เนาะ ต้องปรับให้สัมพันธ์กับไฟบวกด้วยนะครับแต่คราวนี้ใน Service Manual เนี่ยเขาให้ปรับไปที่ลบห้าสิบ แล้วก็ ค่อยๆปรับ มันมันจะค่อยๆเปลี่ยนโวลต์เนาะเราต้องค่อยๆปรับแล้วก็ ดูไปเรื่อยๆว่าจนมันนิ่งอะครับจนมันได้ลบห้าสิบนิ่ง สังเกตว่ามันจะยังมีสวิงอยู่เนาะ เพราะว่าด้วย R ด้วย C ที่ต่อเป็นเป็นวงจรลดแรงดันอยู่เนี่ยมันยังเก็บประจุคายประจุได้ไม่ไม่ไม่เต็มที่นะครับ ทิ้งไว้ก่อนนะรอจนมันนิ่งครับ ค่อยปรับทีละนิดนะไม่ต้องปรับเยอะ ทีละประมาณแบบทีละจึ๊กอ่ะ ทีละแบบ โหหนึ่งหนึ่งส่วนสิบหกรอบไปด้วยซ้ำ อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับ แต่ละแอมแต่ละตัวนะว่าเขาดีไซน์ใช้อุปกรณ์แบบไหนแต่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะไวเนาะ เราก็ต้องค่อยๆปรับทีนิดทีนิดเก่งๆมือไว้หน่อย อ่าประมาณนี้ อ่าลบห้าสิบลบสี่เก้าก็สวิงคือต่างกันเป็นจุดทศนิยมเนี่ยก็ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่เกิดต่างกันเป็นโวลต์โวลต์เลยเป็นห้าโวลต์สี่โวลต์อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับอันนี้อันตราย นะครับมันมันควรจะสวิงต่างกันแค่ไม่เกินไม่เกินบวกลบสาม นะครับถ้ามากกว่านี้จะอันตรายซึ่งซึ่งใน ศิลปินเมืองนอกเนี่ยหลายๆคนมักจะชอบให้มันเป็น hot bias ก็คือ hot bias ก็คือ ปรับให้ค่าตรงเนี้ย ให้ค่านี้มันน้อยๆนะครับซึ่งหลอดมันทำงานเต็มประสิทธิภาพ มันทำงานเต็มที่นั่นแปลว่าหลอดที่โอกาสเสื่อมก็มีเยอะ หลอดเสียก็มีเยอะถ้าเกิดว่าวงจรพวกนี้มันผิดพลาดนะครับ อ่าพวกนี้อะไรพวกนี้ผิดพลาดปุ๊บเนี่ยโอกาสที่หลอดจะไปเร็วมีเยอะสูงแต่ว่าเสียงดีแต่ว่าเสียงดีคืออาการที่เขาเรียกว่า hot นะครับเสียง hot เสียง hot ของแอมหลอดนะครับนั่นคือนั่นแหละครับคือมาจากการที่จะตั้ง bias สูงๆแต่ก็จะเสี่ยงโอกาสที่มันจะพังสูงมากนะครับต้องระวังไม่ควรถ้าถ้าถ้าเราเป็น user ทั่วไปเนี่ยเราเราไม่ควรนะครับไม่ควรที่จะตั้งให้ bias สูง ปกติเขาจะตั้งที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่นั้นพอแล้วก็แค่นั้นก็เสียงดีแล้วครับถ้าเกิดไปถึงแปดสิบเนี่ยโอกาสที่หลอดจะพังสูงมากครับไม่ควรอย่างยิ่ง นะครับโอเคพอเราทิ้งไว้ได้แล้วลองวัดดูทีว่ามันจะได้ลบห้าสิบเหมือนเดิมไหม หรือประมาณลบห้าสิบนะครับประมาณลบห้าสิบดูว่ามันจะได้เหมือนเดิมไหม โอเค เกินมา ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ นะครับแล้วก็ปรับคืนไปนิดนึง นิดเดียวจริงๆอ่ะมันแค่กระดิกกระดิกปลายไขควงครับ นิดเดียว ซึ่งในแต่ละแอมมันจะไม่เหมือนกันนะเราก็ต้องค่อยๆปรับเอา
เนี่ยมันจะใช้เวลาหน่อยครับ อันนี้ยังไม่รวมถึงกับการที่เราจะต้องมาหาจุด bias มันนะว่า ว่าตรงไหนที่เสียงดีนะครับซึ่งซึ่งในแอมแต่ละตัวมันก็จะมีจุดที่ที่เสียงดีไม่เท่ากัน ก็คือต้องปรับไปแล้วก็เล่นไปปรับไปเล่นไป เพื่อดูว่าไอ้ตรงไหนที่มันทำงานแล้วมัน มันเสถียรที่สุด หลอดไม่ร้อนเกินไปไม่ไม่ over เกินไปอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูตรงนั้นแต่อันเนี้ยด้วยความที่เขามี service manual มาให้แล้ว เราก็ปรับตาม service manual ของทาง Fender เองนะครับ ก็จะค่อนข้าง safe พอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองลองมาใส่หลอดกันดู
อ่ะโอเคจากเมื่อกี้นะครับเรา เช็ค bias เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เอาหลอดทั้งสี่หลอดเมื่อกี้ไป test นะครับ ปรากฏว่ามีสองหลอดที่มันเสีย
อืมของหลอดที่มันเสียแล้วก็มันรั่ว มันก็เลยทำให้ bias ทั้งหมดมันเพี้ยนหมดเลย ก็ผมเลยต้องเปลี่ยนเป็นหลอดทั้งชุดเนาะ เป็นหลอดสี่หลอดใหม่ทั้งชุดเลยเพื่อเพื่อที่จะแบบว่าเพราะจริงๆอ่ะการเปลี่ยนหลอดอย่างแอมพวกนี้นะครับมันต้องมันเป็นสี่หลอดถูกไหม มันต้องทำงานผสานกันสี่หลอดซึ่งจริงๆแล้วค่าสี่หลอดต้อง ต้อง เท่าๆกันนะครับมันไม่ได้แตกต่างกันเยอะ นะ เพราะงั้น ก็ต้องเปลี่ยนทั้งสี่หลอดดีที่สุดนะครับ อ่ะเมื่อกี้เราประกอบมันเรียบร้อยแล้วเนาะ มาลองเสียงกันนะครับก็ใส่หลอดเรียบร้อยนะครับเปิดเครื่อง warm วิธีเปิดแอมหลอดนะครับก็คือการเปิด power ก่อน แล้วก็ทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับแล้วก็ค่อยเปิด standby ขึ้นมาครับนี่ผม warm มาเรียบร้อยแล้ว ลองเสียงกัน อ่ากลับเหมือนเดิมแล้ว ถ้าใครบอกว่าแอมร้อยวัตต์เล่นในบ้านไม่ได้เล่นได้นะ ดีด้วย ก็ไม่เห็นมันเป็นปัญหาเนี่ยอ่ะเปิดเบา เปิดเบาแล้วอยากให้มัน เนี่ยเปิดเบาใช่ป่ะผมเปิดดังขึ้นมาหน่อยแล้วก็ลดเบสลงมา ก็โอเคนะเห็นปะไม่เห็นมีปัญหาเลยแอมร้อยวัตต์เล่นได้นะครับเล่นได้จริงๆ อย่าอย่าเอาความเชื่อที่ว่าเปิดเบาๆแล้วมาถึงจุด sweet spot ก็ใช่ก็มันเบาไง อืมมันก็เลยความถี่มันก็เลยไม่ออกแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรหรอก เนี่ย โอเคดีเหมือนเดิมแล้วสรุปจบอ่า Twin Reverb นะครับ อาการที่ทำไปสรุปแล้วครับก็คือมีการเปลี่ยนหลอดนะครับจริงๆมันเปลี่ยนแค่สองหลอดก็ได้เพียงแต่ว่าต้องหาหลอดรุ่นเดียวกันเบอร์เดียวกันปีเดียวกันแล้วก็ค่าเท่าๆกันซึ่งต้องมีเครื่องวัดเฉพาะนะครับ เครื่องวัดหลอดเฉพาะเพื่อให้ค่ามันใกล้เคียงกันไม่ไม่ต่างกันเยอะแต่ถ้าเกิดมันต่างนิดหน่อยยังพอใช้กันใช้กันได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนหลอดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องวัด bias มันก่อนนะครับว่าว่าหลอดที่เราใส่เข้าไปใหม่ทั้งชุดเนี่ย ค่า bias มันตรงไหมนะครับเพื่อไม่ให้หลอดมันทำงานเกินกำลังนะครับจะได้ไม่พังต่อ ซึ่งสาเหตุที่ส่วนมากแล้ว หลอดพวกนี้มันพังเพราะว่าการ set bias ที่มันถูกต้องหรือว่ามีอุปกรณ์ ตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับมันทำให้สี่หลอดเนี่ยมันไม่ทำงานพร้อมกันคืออาจจะทำงานแค่สองทำงานแค่สามอะไรนะครับมันก็จะเป็นที่มาของพวกเสียงฮัมเสียงหวีดเสียงอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ แล้วก็หลักการก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับก็ อันนี้คือเบื้องต้นเนาะจริงๆแล้วมันต้องเช็คละเอียดกว่านี้เยอะมากนะครับ เพราะว่าในวงจรของมันเนี่ยมันมีหลายส่วนทั้ง reverb vibrato นี่ channel สองยังไม่ได้ลองนะครับ ก็จะมีอีกหลายส่วนที่เราต้องต้องลงไปดูอีกนะครับ อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นก็บอกกันคร่าวๆนะครับก็คือใครเจออาการประมาณนี้ ก็ <coughs> ลองทำกันดูแต่ นิดนึงครับต้องระวังมากๆ เพราะว่าไฟในเนี้ยตัวเนี้ย สี่ร้อยสี่สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าคุณพลาดนี่คือคุณ โอ้โหหัวใจแทบหยุดเต้นเลยนะทรมาน แขนชากันเลยทีเดียวอาจจะไม่แข็งอีกเลยก็ได้ในชีวิตนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทำเองก็ต้องระวังมากๆ แล้วก็มีเครื่องมือที่พร้อมแล้วก็เพียงพอนะครับ ลองดูครับ เดี๋ยวคราวหน้า อี พี หน้าอาจจะจะทำอะไรแอมแอมอะไรอีกจะเดี๋ยว จะหามาถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ใจ โอบกอดฉันไว้แค่เพียงลำพัง